เข้มขลังคงกระพันชาตรีมีเสน่ห์เมตตามหาอำนาจเจริญรุ่งเรืองลาภยศแคล้วคลาดปลอดภัย สำนักสักยันต์อาจารย์เผือกสุดยอดความศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ลี้ลับที่คุณต้องสัมผัส ต้องการสักยันต์ติดต่อได้ที่สำนักสักยันต์อาจารย์เผือกอำเภอไผ่สาลีศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ห้า หก
ชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามมาจากที่ไหนจังหวัดไหน รู้ว่าเป็นศิษย์เดียวกันก็ คุยกันง่าย การให้เหมือนพี่เหมือนน้อง เจอเจอกันก็ทักทายกัน ศิษย์อาจารย์เผือกนะ ศิษย์เดียวกันหรือเปล่า มีอะไรช่วยกันวันข้างหน้าได้ดีได้ดี เชื่อว่าต้องเจอกันอยู่ในธรรม วันข้างหน้า ได้ดีได้ดีก็ ช่วยเหลือกัน คนที่ มีโอกาสน้อยกว่าก็ได้พึ่งพาผู้ที่มีโอกาสมากใกล้ใกล้อาจารย์เผือกถือว่าเป็นศิษย์เอกนะครับ อ่ามาอยู่ข้างหน้าใกล้ๆโต๊ะเก้าอี้อาจารย์เผือกเลย ตอนนี้ จะได้เห็นบารมี ครูบาอาจารย์ ที่จะบวงสรวงให้ท่านเสด็จลงมา ศิษย์บางท่านก็ ดื้อนะพ้นไปทั่วรอดไปทั่วไม่มั่นใจว่าอักขระยันต์ของตัวเองยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหม พรุ่งนี้ก็มาปลุกเสกอักขระยันต์ของตัวเองให้ ปีห้าและห้าหกปีนี้ก็ก็จะลงลงง่าย เลย เห็นกันทั่วทั่วโลก สำนักของเราก็ โด่งดังระดับหนึ่ง มากันด้วยใจจริงๆวันนี้ ผมก็มาตั้งแต่เมื่อวาน พา ลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะมา จากกาฬสินธุ์จากกรุงเทพ จากกรุงเทพจากกาฬสินธุ์จากสระบุรีลพบุรีมากันประมาณยี่สิบคน หลากหลาย ครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าสี่ร้อยแปดเลยวันนี้ ที่จะบวงสรวง ตอนนี้ก็ ทักทายกันกันก่อนนะดูหน้าดูตากันสิสำนักเดียวกันหน้าตาเป็นยังไงบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานนะอาจารย์เผือกทางนั้นอ่ะนะฮะ ครับ มันร้อนเนาะถอดเสื้อดีกว่าผู้ผู้หญิงไม่ต้องถอดนะ ผู้ชายถอด ควรจะถอดเสื้อเพราะอักขระ ยันต์ต่างๆจะถูกบรรจุเข้าไปใหม่ ให้ศักดิ์สิทธิ์บางคนบอกว่าไปลอดราวผ้ามาไม่มั่นใจว่า ครูบาอาจารย์ยังอยู่หรือเปล่า ทั้งพ่อแม่คนอื่นเข้าของตัวเองเนี่ยบุพการีเขาก็ผลเรา นะฮะ มาเลย เก้าโมงเก้านาที อีกไม่นานนะเก้าโมงเก้านาที ตอนนี้ปกติแล้วจะมี พราหมณ์สำนึกมาช่วยเป่าสังทุกปี ปีนี้งานตรงกันกับทางอำเภอหนองแค นะ ก็เลย ครับ ปกติก็จะมีครูพราหมณ์นะมาช่วยเป่าสังแล้วก็ก็กองบรรดอกให้ พิธีด้วยก็เลยอาติด ติดภาระที่หนองแคไหว้ครูเหมือนกันนะฮะ คนเป่าสังก็ต้องมีครู บางคนบอกว่าฉันเป่าทำเป็ดเป็นน่าจะเหมือนไม่ใช่นะ สังไม่มีลิ้นไม่มีสักอย่าง <laughs> จะเป่าให้ดังเนี่ยก็ต้องมีครู อาจารย์เหมือนกันนะครับ เป็นครูสายพ่อแก่สายทางจังหวัดสระบุรีศิษย์อาจารย์โกก็มาช่วยสองปีแต่ปีนี้ไม่ได้มานะก็เลยใช้ประทัด พันนัด ก็นั่งฟังประทัดจนน่าจะสักสิบนาทีได้หนักๆกัน วัตถุมงคล เยอะมากปีนี้ อาจารย์เผือกก็ได้เคล็ดลับจากองค์ในนะครับว่าการใต้น้ำ การใต้น้ำ คือทำให้เย็นนะคนจับพลังบอกว่า เราไม่เคยรู้ว่าอาจารย์เผือกการใต้น้ำ จับพลังแล้วเย็นเข้าหัวใจ นี่แหละทำให้ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บนะทั้งเรื่องของ การค้าการขายได้คล่อง วงประพันธ์ชาตรีทุกทุกอย่างเลยครบสมบูรณ์เวลา การใต้น้ำก็มีเคล็ดว่าให้การหายใจการ กว่าจะได้แต่ละดอกอาจารย์แทบแย่เหมือนกันวันยังได้ไม่กี่ดอกอาจารย์ก็แย่ทำให้ลูกศิษย์ ทำเป็นปีก็ได้มาหนึ่งครั้งวันนี้ก็ เอาลองไปใช้กันบอกว่ามีคนเอาไปใช้แล้ว ถูกหวยหลายแสน